ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ถ้ำเลสเตโกดอน อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล ถ้ำเลสเตโกดอน มีชื่อเดิมว่าถ้ำวังกล้วย ตั้งอยู่ในตำบลทุ่งหว้า อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล ซึ่งอยู่ในบริเวณอุทยานธรณีโลกสตูล สตูล ยูเนสโก โกลบอล จีโอพาร์ค ชื่อเลสเตโกดอนมาจากชื่อของสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเคยอาศัยอยู่ ณ บริเวณนี้ ชื่อเลสเตโกดอน นักโบราณคดีค้นพบซากสัตว์ชนิดนี้ในถ้ำแห่งนี้ ไฮไลท์ของถ้ำคือการที่นักท่องเที่ยวต้องล่องเรือหรือล่องแพเข้าไปชมความงามภายในถ้ำ ซึ่งมีระยะทางกว่า 4 กิโลเมตร ภายในถ้ำประกอบไปด้วยประติมากรรมหินงอกหินย้อยที่ถูกรังสรรค์โดยธรรมชาตินับล้านปีมาแล้ว ยามหินงอกหินย้อยกระทบแสงไฟฉายจากนักท่องเที่ยว ส่องแสงแวววาวระยิบระยับ คล้ายอัญมณี สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก หากนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจเข้าชมความงามภายในถ้ำ พร้อมกับได้เรียนรู้ธรณีวิทยา สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับวิธีการเดินทาง หรือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเข้าชมได้ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหว้า อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล แล้วเรามาเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวพร้อมการเรียนรู้ทางธรณีวิทยาไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ